คุณแม่บุญเรือนองบุญเติมพระคถาชิมพลีนะโมตัสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นาชาลีติชิมพาลีจะมหาเถโลสุวรรณมามาโพชนะมามาวัตถุวัฏฐาม,มามาพระลาพระลังมามาโพคะมามามหาลาโพมามาสัพเพชนาะพระหูชนาะพระวันตุเมนชาลีติชิมพาลี จะมหาเถโลสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัตถามามาระราะลังมามาโภคะมามามหาลาโภมามาสัพเพชนาะพระหูชนาะพระวันตุเมณชาลีติชิมพาลีจะ มหาเถโลสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏถามามาระลาพลังมามาโภคะมามามหาลาโภมามาสัพเพชนาะพระหูชนาะพระวันตุเมณชาลีติชิมพาลีจะ มหาเถโลสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏถามามาระาราลังมามาโภคะมามามหาลาโภมามาสัพเพชนาะพระหูชนาะพระวันตุเมณชาลีติชิมพาลีจะ มหาเถโลสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏถามามาระลาพลังมามาโภคะมามามหาลาพโภมามาสัพเพชนาะพระหูชนาะพระวันตุเมณชาลีติชิมพาลีจะ มหาเถโลสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาพระลาพระลังมามาโภคะมามามหาลาโภมามาสัพเพชนาะพระหูชนาะพระวันตุเมณชาลีติชิมพาลีจะ มหาเถโลสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏถามามาระลาพลังมามาโภคะมามามหาลาโภมามาสัพเพชนาะพระหูชนาะพระวันตุเมณชาลีติชิมพาลีจะ มหาเถโลสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัตถามามาระลาระลังมามาโภคะมามามหาลาพโภมามาสัพเพชนาะพระหูชนาะพระวันตุเมณชาลีติชิมพาลีจะ มหาเถโลสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาระลาพลังมามาโภคะมามามหาลาพโภมามาสัพเพชนาะพระหูชนาะพระวันตุเมณชาลีติชิมพาลีจะ มหาเถโลสุวรนณมามาโพชนะมามาวัตถุวัฏถามามาระลาะลังมามาโพคะมามามหาลาโพมามาสัพเพชนาะพระหูชนาะพระวันตุเมณชาลีติชิมพาลีจะ มหาเถโลสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาพระลาพลังมามาโภคะมามามหาลาพโภมามาสัพเพชนาะพระหูชนาะพระวันตุเมณชาลีติชิมพาลีจะ มหาเถโลสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏถามามาระลาพลังมามาโภคะมามามหาลาพโภมามาสัพเพชนาะพระหูชนาะพระวันตุเมณชาลีติชิมพาลีจะ มหาเถโลสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฒถามามาพระลาพลังมามาโภคะมามามหาลาโภมามาสัพเพชนาะพระหูชนาะพระวันตุเมณชาลีติชิมพาลีจะ มหาเถโลสุวรนณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏถามามาพระลาพระลังมามาโภคะมามามหาลาโภมามาสัพเพชนาะพระหูชนาะพระวันตุเมณชาลีติชิมพาลีจะ มหาเถโลสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฒถามามาพระลาภังลงมามาโภคะมามามหาลาพโภมามาสัพเพชนาะพระหูชนาะพระวันตุเม